ก็รอทุกคนสวัสดีค่ะนี่พอมีรถเข้าใหม่5ประตูอีก1คันน่าใช้มานําเสนอกันอีกแล้วนะคะสําหรับใครที่ตามหาเก่งผ่อนประมาณ6000บาทนี้นะคะถ่ะใช่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะคันนี้นะคะเป็นน้องโตโยต้ายาริส 1.2G ปี2017ที่จะบอกว่าวันนี้พิเศษให้เป็นเพื่อนที่3 2 9 0 0 0บาทผ่อนอยู่ที่ประมาณ6000เท่านั้นเองนะไรายได้1 2 0 0 0บาทขึ้นไปนะคะออกรถคนเดียวได้เลยเนาะตอนนี้นะคะอาจจะเร่งคลิปนิดนึงนะคะฝนมาแล้วทุกคน ได้รถส,สวย N22G คือตัวท็อปเลยนะคะสีเมลอนส,สวยๆนี่คือตัวเปิดตัวเลยนะ,ะออกรถก็พลอยจบเพียง999บาทค่ะคอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ีทั่วประเทศเลยนะ,ะเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะคะไม่ไว่าจะเป็นซื้ซอสดเทินรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะดูแลให้ได้นะจ๊ะขอโทษที่เร่งนิดนึงนะ,ะทุกคนพอดีว่าฝนลงแล้วนะคะได้รถสีสวยเลยนะคะหน้าเล่มกส็สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไฟหน้าโปรเจกเตอร์นะคะคันนี้ก็ได้ไฟพิเศษให้นะคะไฟเดย์ไลท์ไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยในส่วนของแม็กนะคะก็ติดรถมาให้นะคะแม็กที่เท่เลยค่ะพร้อมอย่างคุณภาพดีๆปีใหม่ดิสโตนค่ะกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะอาจจะต้องมีเก็บสีตรงนี้แน่นอนนะคะมือจับพรีเมียมด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือรถสปอร์ตสีสวยเลยทุกคนคะมาพร้อมสเกิร์ต Drive 68นะคะแบบนี้มาให้สเกิร์ตชุดแต่งปลายท่อคู่ด้วยนะคะเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้นี่คือ Toyota y a r i รินะคะปี2017ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับด้านหลังนะคะพื้นที่ภายในห้องสัมภาระกว้างกำลังดีนะคะเดี๋ยวพอใส่แผ่นรองยางแม่แรงยางอะไหล่ไว้ให้คะ่ะเบาะภายในนะคะสามารถพับ รับได้ด้วยนะคะเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระไปได้อีกค่ะโอเคนะคะสำหรับด้านในนะคะนี่ได้ชุดเบาะสีน้ำตาลสวยๆเลยเป็นเบาะหนังนะคะประจำรุ่นของเขาเลยค่ะสำหรับพื้นที่ก็ก,กว้างๆสบายๆพื้นที่โปร่งนะคะสะอาดแล้วก็แอร์เย็นมากๆเลยค่ะมาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งคนขับนะคะเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยค่ะทุกคนคะขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนี่ยค่ะโตโยต้า Yaris 1.2G นะค G, นะคปี2017มาวิ่งไปแสนสองถือว่าวิ่งไปปกติเลยนะคะปุ่มพุชสตาร์ทนี้ให้ตรงนี้มือจับภายในโครเมียมกระจกปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะนี่คือออปชั่นคือเยอะมากจัดเต็มจริงๆนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายปรับเสียงขึ้นเสียงลงตรงกลางมีจอแสดงผลให้ช่องเสียบสาย AUX USB นะคะนี่ช่องเสียบแผ่นซีดีอยู่นี่นะคะปรับ,บวอลลุมตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะดูการช่องแอร์คือแบบใหญ่มากๆนะคะในส่วนของแรงลมที่ทางอุณหภูมิปรับตรงนี้ได้นะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบทัชสกรีนค่ะนะคะไม่ใช่ Touch screen, ทัชสกรีนทุกคนแบบกดปุ่มนะนะคะเกียร์ออโต้แบบนี้มาให้เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะคือแอร์เย็นฉ่ำจนพอต้องแบบไม่รู้จะปรับลงยังไงแล้วอะ่ะทุกคนแอร์มันเย็นมากคันนี้นะคะ เอาละนะคะนี่คือบรรยากาศดีๆสวยๆด้านในนะคะคลิปอาจจะสั้นนิดนึงทุกคนคะ่ะแต่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ได้เลยนะตอนนี้ฝนตกแล้วเดีย๋ยวพอยต้องไปถ่ายคลิปแนวตั้งต่อประมาณนี้นะทุกคนนะคะสามแสนสมันบาทผ่อนหกพันนะคะโตโยต้าเยลิสหนึ่งจดี G, ปี2017มาวิ่งไปแสนสองวันนี้ฝากกันไว้ด้วยนะคะอยากได้คันนี้ทำยังไงติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กด Sub subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ